เนี่ยนะ
ก็นี่ไงตกขบวนนี่ไงภาพถัดไปค่ะจากบัญชาคามินค่ะเดี๋ยวเราจะตกขบวนหนูไม่อยากให้ขบวนของเราช้าเราไม่อยากให้ช้าเกินไปเดี๋ยวเราตกขบวนพ่อมันนั่งรถเข็นแล้วนะ
อ่า
เสียดายนะ <coughs> พ่อมันนั่งรถเข็นแล้วนะลูกสาวมันยังนั่งเก้าอี้นายกอยู่เลยเว้ย
เออ
ใส่กุงเกงบ้องบ้องเสื้อบ้องบ้องอะเนาะ เสื้อมีแบรนด์ด้วยนะเสื้อมีแบรนด์อีก10 ปีนี่ไงคนที่จะนึกเสียดายเสื้อหลุยส์วิตตองเสื้อหลุยส์วิตตอง
อ่า อ่าอ่า
อีก10นี่ไงอีก10 ปีนี่ไงคนที่นึกเสียดายลูกสาวมันป้อนข้าวพ่อมันเว้ยพ่อมันนั่งรถเข็นมาว่าเสียดายนะ10 ปีก่อนนะเราดันกาสิโนไม่สำเร็จน่ะไม่งั้นเราจะรวยจากสินบนนายทุนบ่อนอีกหลายหมื่นล้านเลยนะดูนะเห็นไหมคนที่จะเสียดายไง
คือชาวบ้านเขาไม่ได้เสียดาย
พ่อมึงอะแหละ <laughs>
ตัว ตัวพ่อเสียดาย นะฮะ
จะพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านอะนะ
ป้อง
พ่อมึงอะ เราไม่เสียดายเลยเราจะเสียดายด้วยซ้ำไปถ้าพวกเราทำไม่สำเร็จ